ส่วนตัวกับคุณทักษิณก็50 ปีแล้วนะครับ มันไม่รู้จักบุญคุณบ้างเหรอ
รัฐมนตรี
นะ ไม่รู้จักบุญคุณเหรอ ยังไม่ได้พูดเลยบนชั้น14มีอะไรบ้างถ้าผมพูดชั้น14มีอะไรบ้างนะเผลอๆหนึ่งจะรอดเผลอๆจะติดคุกกันหมด
ทราบข่าวเมื่อวานตอนเย็นๆเสรีรวมไทยประกาศจะถอนตัวฉะนั้นเลยต้องขอถามประเด็นนี้ก่อนเห็นว่าจะนัดแถลงข่าววันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
แต่ขอเป็นน้ำจิ้มในรายการคมชัดลึกที่แรกสักหน่อยทำไมท่านเสรีพิศุทธ์ตัดสินใจถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลครับ
คือก็ จริงๆก็ส่วนตัวกับคุณทักษิณก็50 ปีแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ที่มี50 ปี นะตั้งแต่เป็นนักเรียน ในร้อยตำรวจผม ปกครองคุณทักษิณนะแล้วก็มาเป็นนายตำรวจด้วยกันเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปผมก็รับราชการตำรวจจนเป็นผบ.ตร.คุณทักษิณก็ไปทำธุรกิจเล่นการเมืองจนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ระหว่างที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจก็ยังไม่ได้เรียกผู้ช่วยผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะ ผมเคยปกครองคุณเพียวพันธ์ก็อยู่ แต่ผมเป็นผู้ช่วยอธิบดีตำรวจเนี่ยที่นานที่สุดนะผมเป็นถึง6 ปี ผมก็เอ๊ะทำไมไม่ให้ผมขึ้นสักที นะคุณราวิทย์เห็นไหมเดี๋ยวนี้ปีหนึ่งขึ้นปีหนึ่งขึ้นแต่ผมเนี่ยถูกดึงไว้6 ปีไม่ให้ขึ้น เพราะอะไรเพราะคุณทักษิณเขาจะตั้งน้องเมียไอ้พี่เมีย คือคุณเพียวพันธ์น่ะใช่ไหมให้เป็นผบ.ให้ได้ฉะนั้นพอผมเป็นปีที่6คุณเพียวพันธ์เป็นปีเท่าไหร่ใช่ไหมไม่ใช่ปีที่5นะปีที่1ครึ่งคิดดูมันอาวุโสห่างกันขนาดไหน คุณทักษิณก็ตั้งคุณเพียวพันธ์ข้ามผมไป นะ แล้วถ้าผมทำไงผมก็ต้องฟ้องสิมันผิดกฎกตล.ใช่ไหมผมต้องฟ้องก็ส่งไอ้วงกฎมารินรุ่นเขาเนี่ยมาขอพี่ เดี๋ยวจะตั้งพี่เป็นผบ.ก่อน พี่ก็ถอนให้ใช่ไหมพอถอนให้19 กันยาคุณทักษิณก็ถูกยึดอำนาจ ต้องไปต่างประเทศ นะผมท่านสุริยุทธ์ก็เลยตั้งพี่เป็น
ครับ
คุณทักษิณไม่ได้ตั้งเลยนะ พอท่านสุริยุทธ์นายกสภาสมัคร มาเป็นนายกพรรคพลังประชารัฐสมัครปลดผม
พรรคพลังประชาชน
พลังประชาชน นะคุณสมัครปลดผมผมว่าเอ๊ะคุณทักษิณนี่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าวะความจริงคุณทักษิณน่าจะคุมคุณสมัครได้นี่ใช่ไหมเพราะคุณสมัครเป็นหุ่นเชิดอ่ะ
ครับ
แต่เราก็ไม่มันไม่มีเหตุไม่มีอะไรนะแต่ก็ได้แต่คิด แล้วคุณทักษิณก็ ไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมผมด้วยความที่เป็นพี่เป็นน้องก็ไปเยี่ยมนะ ไปเยี่ยม 4-5 ครั้งด้วยกัน
ไปเจอท่านที่ต่างประเทศ
เป็นห่วงนะอยู่ยังไงกินยังไงอะไรเงี้ยเป็นห่วงจะได้ไม่เหงาอะไรไปเยี่ยม 4-5 ครั้งนะครับแล้วก็โอเค นะ ถึงเวลาเล่นการเมืองตอนเลือกตั้งปี 62คุณทักษิณยังไม่กลับใช่ไหม นะพรรคเพื่อไทยรวมเสียง นะผมก็รวมด้วย
ครับ
ตอนนั้นผมมี10 เสียง ผมก็รวมด้วยไม่เอาประยุทธ์ นะแล้วพอประยุทธ์จัดตั้งรัฐบาลก็มาให้ผม300 ล้านให้เป็นรองนายกให้คุมตำรวจด้วยผมก็เห็นกับเพื่อไทยผมก็ไม่ไป ถูกไหมผมก็อยู่เนี่ยสู้ประยุทธ์ไอ้เรื่องถวายสัตว์เนี่ยส่งศิระปารีณาไพบูลย์มาถล่มผมนะผมก็ฟ้องกันตอนนี้ยังไม่จบเลยใช่ไหมแต่ปรินาศิระไปมันเหลือแต่ไพบูลย์เนี่ยนะเดี๋ยวก็ว่ากันต่อถูกไหมเอาระหว่างที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการนะสสเพื่อไทยต้องการอะไรผมจัดการให้หมดไอ้ที่นครพนมนะโอ้นะไอ้สหายแสงภูมิใจไทยเจ้าพ่ออยู่นี่ ไอ้มณพรเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีมาตลอดเวลานี่ก็เป็นอีกแล้ว
ครับ
กราบท่านเสรีช่วยหนูหน่อยนะจัดการสหายแสงให้หน่อยนะเราก็จัดการให้ไม่ได้ไปแกล้งนะคือมันผิดจริงๆไอ้เรื่องที่ดินไง ไม่มีสิทธิ์พบท2ฮะไอ้สด2น่ะใช่ไหม เราจัดการให้สหายแสงพ้นไปไอ้นี่ได้เป็นสส 4-5 เสียงเลย ในนี่ใช่ไหมเอ้าวีระรัตนเศรษฐ์นะเจ้าพ่อโคราชเมียลูกนะครับทุจริตสนามฟุตซอลเสรีก็จัดการดำเนินคดีให้หมดเสียงก็เป็นของเพื่อไทยหมด ประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยถูกก็อัดงบประมาณมานะพี่เสรีช่วยหน่อยเนี่ยงบประมาณผิดกฎหมายเราก็สอบจัดการให้ก็เป็นหมดประเสริฐส่งลูกก็ได้เป็นไอ้ นายกอบจเมืองกาญ
สุรพงษ์ปิยโชติ
นะ นะมันถูกร้องทุจริตเรื่องเลือกตั้งมาถึงพี่ไอ้วีนสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมพี่เสรีช่วยหน่อยก็จะลงเพื่อไทย อย่างน้อยก็ต้องได้ 4-5 คนเราก็ช่วยให้ ช่วยไม่ได้ทำผิดให้เป็นถูก
ไม่ได้ซิกแซกอะไรนะแต่ว่าช่วยตามอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมี
นะ วิธีการมีอ้าวก็จัดวาระช้าหน่อยก็หมดสมัยประชุมแล้วใช่ไหมถ้าเร่งจัดการมันก็ ไอ้
โดนไปแล้ว
เนี่ยโดนไปแล้วใช่ไหม
โดนไปแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นช่วยให้ทุกอย่างถูกไหมแล้วพอมาเลือกตั้งครั้งนี้
66
นะ ก้าวไกลจัดรัฐบาลใช่ไหม
ครับ
ผมไม่ใช่ไม่เอาก้าวไกลผมว่าทำหน้าที่จัดให้ก้าวไกลก้าวไกลยัง ให้สัญญาจะให้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีผมเลย แต่เมื่อไปไม่ได้ นั่นก็เป็นหน้าที่เพื่อไทยผมก็ช่วยจัดให้ นะไอ้พวกนี้ไม่กล้าพูดหรอกที่สลอนภูมิธรรมประเสริฐชลน่านเนี่ย มีอะไรก็พี่เสรีพี่เสรี
อ๋อวันที่ท่านไปพูดว่าให้คนรุ่นใหม่เสียสละออกจากเรือลำนี้นะ
มาหลายวันเลยละนะครับผมก็ล่อให้หมดนะล่อให้หมดแต่ว่าพูดผมมีเหตุผลนะถ้าเผื่อก้าวไกลเสียสละวันนั้นนะยอมเพื่อไทยโหวตให้เพื่อไทยนะตอนนี้ก็ไปร่วมรัฐบาลสบายเลยแล้วมีอย่างนี้จะเป็นยังไงจะไปร่วมเขาได้ไงล่ะถูกไหมอ้าวหลังจากนั้นก็เป็นไงไอ้ด้อมส้ม
ตั้งรัฐบาล
มันก็ถล่มผมสิ
ครับ
ผมต้องมาเสียเวลาฟ้องไอ้ด้อมส้มเนี่ยประมาณเกือบ20 คดี เดี๋ยวนี้แม้จะยังไม่จบนะแต่มันก็ซีโรราบหมดแล้ว
แต่ว่ามันเป็นสารที่พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกับว่าก็ฝากพี่เสรีพูดให้หน่อย
ทั้งนั้นนะ
ให้คนเข้าใจ
ผมช่วยมาตลอดนะทั้งชีวิตนะยังไม่เคยให้อะไรผมเลย นะครับแล้วจะมาคิดยังไงผมหนึ่งเสียง ใช่ไหม
พอตั้งรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาก็
ผมก็
ไม่มี
ไม่มีผมก็ไม่นั่นอะไร
ตำ แหน่งอะไร
ใช่ไหมเพราะอย่างก้าวไกลเขาสัญญาจะให้ผม ใช่ไหมแต่เพื่อไทยไม่ได้พูดผมก็ทำตามหน้าที่
ครับ
เมื่อไปทำหน้าที่เสร็จไม่ให้ก็คือไม่ให้
ท่านก็ไม่ได้ไปขออะไรใช่ไหม
ไม่ได้ขอใช่ไหมไม่ได้ขอแต่ว่า คุณผิดมาผมก็ต้องรอดใช่ไหมอย่างสมมุติไปแต่งตั้งผบ.ตร.ผิดกฎหมายเนี่ย นะผมก็ไปดำเนินคดี ถูกไหมแล้วผลที่สุดก็ขอผมอีก ผมก็ให้อีกอะไรเงี้ยนะ
ให้ถอนฟ้องท่านนายกเศรษฐา
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นฝ่ายให้ผมยังไม่เคยได้อะไรแม้แต่นิดเดียวจากตระกูลชินวัตรเลย
จนกระทั่งพอเป็นนายกแพทองธารลูกสาวท่านคาดหวังว่ามันน่าจะมีอะไรที่มา
มันถึงเว
ถึงให้ท่านทำงานบ้าง
ลา ควรจะให้ผมได้ทำงานมั่งอย่าง ใช่ไหมแต่ก็ไม่เอ้ยมึงเสียงเดียวนี่ ใช่ไหม
เขาวัดกันในทางการเมืองครับหลายๆพรรคอย่างคุณสุวัฒน์ชาติพัฒนา ท่านก็3เสียงร่วมรัฐบาลท่านก็ไม่มีตำแหน่งอะไรรัฐมนตรีในนามของพรรคท่านเหมือนกันส่วนท่านเสรีมี1เสียงเองมันก็ต้องว่ากันไปตามตัวเลข
เอาอย่างนี้ตัวเลขผิดถูกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาแต่ว่าคุณสุวัฒน์เนี่ยคราวที่แล้วอยู่กับพรรคอยู่กับฝ่ายไหน
ครับ อยู่กับลุงตู่ฮะ
อ้าวทำไมไม่อยู่กับทางนี้ล่ะมันเทียบกันได้ไหมคุณสุวัฒน์รู้จักกับทักษิณรู้จักกี่ปี
ก็นานนะ20 กว่าปีนะ
ผม50 ปีอะ ฮะ
<laughs> ตั้งแต่นักเรียนนายร้อยตำรวจ
50 ปี ตั้งแต่ 16ตั้งแต่16นี่มัน67ถูกไหมนะครับแล้วคบกันด้วยอะไรล่ะผมไม่มีผลประโยชน์อะไรนะผมไม่มีธุรกิจ
ห่างกัน2รุ่นใช่ไหม
คุณสุวัฒน์มีธุรกิจคุณคบเพื่ออะไรกันนะ ใช่ไหมประเทศเสียหายไหมคบธุรกิจอย่างนั้นนะ ผมไม่มีธุรกิจอะไรทั้งสิ้น ถูกไหม นะเพราะฉะนั้นวันนี้
ดังนั้นมันจะมาวัดกันด้วยคะแนนสสในมืออย่างเดียวมันไม่ได้
นี่ประเทศมันไม่เจริญก็เพราะ วัดด้วยจำนวนสสไงคนในประเทศนี่มีคุณวุฒิความรู้ความสามารถมากมาย ทำไมคุณไม่ใช้เขาอย่างสิงคโปร์ไงใช่ไหม นะครับเขาดูนะคนไหนมีความรู้ความสามารถเขาไปพบไปหาเหมือนขงเบ้งเฮ้ยเหมือนเล่าปี่ไปหาขงเบ้งใช่ไหมเชิญมาใช้มาช่วยทำงานไอ้นี่ไม่มี ตั้งแต่ละคนในตัวแทนแต่ละคนรับไม่ได้เลยนะครับผมเห็นดูหน้าดูตาแม่งสมัครเล่นทั้งนั้นเลย นะครับ
ฉะนั้นก็
หรือจะตั้งงวดนี้ก็สมัครเล่นกันเยอะแยะ
พอไล่เรียงหลายๆเหตุผลมาที่ท่านเสรีบอกช่วยทางฝั่งตระกูลชินวัตรมาตลอดรวมถึงเครือข่ายด้วยแต่ครั้งนี้มันถึงจุดที่มันผิดหวังแล้วที่ไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรี
มันไม่รู้จักบุญคุณบ้างเหรอ นะ ไม่รู้จักบุญคุณเหรอ
ก็เลยต้องตัดสินใจถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
ก็เพราะว่าที่ผมยอมนะผมก็ความจริงก็อึดอัดนะ เวลาผมฟังคลิปนะ คุณเศรษฐาตั้งนักโทษมาเป็นรัฐมนตรี แต่ตอนนี้นักโทษมาตั้ง นายกรัฐมนตรีตัวเองผม มันเจ็บนะถ้าผมจะไปทำงานร่วมด้วย นะ เข้าใจไหม เนี่ย เพราะฉะนั้น
ก็เลย ถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้ว
เห็นไหม
หลังจากนี้ท่านจะวางตัวยังไงครับจะไปเป็นฝ่ายค้านจะย้อนกลับมาตรวจสอบตระกูลชินวัตรหรือเปล่าจะกลายเป็นศัตรูเลยไหม
ผมต้องตรวจสอบแน่เพราะถ้าเมื่อออกจากรัฐบาลคือผมจะต้องเดินหน้าต่อใช่ไหม คือ คุณวราวิทย์ต้องเข้าใจว่าผมเนี่ย เป็นคนรักครอบครัว ถ้าเป็นผมรักครอบครัวเนี่ยผมต้องทำตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่เจ็บป่วย เข้าใจไหม ถ้าผมเจ็บป่วยลูกเดือดร้อนเพราะฉะนั้นการที่ผมจะทำตัวให้แข็งแรงเสมอผมต้อง ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ สติปัญญาผมต้องเคลื่อนไหวผมต้องทำงานตลอดไอ้เพื่อนผมเนี่ยนะมันตายไปเยอะแล้ว เพราะมันไม่คิดทำอะไรอ่ะนะ
รุ่นเดียวกัน
ไม่คิดทำอะไรแต่ผมยังทำงานทั้งวี่ทั้งวันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังคิดที่จะทำงานทำการต่างๆอยู่เพื่ออะไรเพื่อให้มีอายุยืนยาวครอบครัวจะได้มีความสุขถูกไหมเพราะฉะนั้นผมยังพร้อมที่จะทำงานถูกไหมก็เลยคิดที่จะทำงานต่อไปไงแต่ว่าไม่ได้ทำแล้วถ้าให้ผมทำไงอ่ะ ผมจะต้องมาร่างรับใช้เพื่อไทยเลย ที่ผม เคยพูดว่าทำไมว่าเกิดมาทั้ง
ต้องรับใช้เพื่อไทย
ชีวิตทำไมต้องรับใช้เพื่อไทยตลอดก็รับใช้มันจริงๆอ่ะ ช่วยมันตลอด ไม่เคยช่วยผมเลย นะครับกล้าพูดคำนี้ไม่เคยช่วยเลยแม้แต่น้อยนะแล้วทำไมผมจะต้องยอมอยู่อย่างนั้นนะ
โหนี่เผลอๆหลายๆคน
ออกมาซะไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหม
จับตามองบทบาทของทางบ้านป่าว่าจะกลายเป็นศัตรูคู่แค้นกับทางเพื่อไทยนี่ต้องจับตามองบทบาทท่านเสรีพิศุทธ์ด้วยนะแม้ว่าจะมีเสียงเดียวก็ตามประมาทไม่ได้
บ้านป่ามีอะไรเราที่ไปนั่นเขา อย่างผมอย่างนี้ผมก็ พอจะคุยได้ในชั้น14มีอะไรบ้าง
ไปเจอมาแล้ว ยังคงยืนยันใช่ไหม
ตาย ตายนะ
เพราะคุณแพทองธารบอกว่าในรายชื่อผู้เข้าเยี่ยมไม่มีนะมีแต่10คนที่ได้รับอนุญาตครอบครัวทนายความเท่านั้น
ก็เด็กวันซืนมันจะรู้เรื่องอะไร เข้าใจไหม
โอ้นี่ถอนตัวร่วมรัฐบาลมาวันเดียวนี่ เอาขนาดนี้แล้วเหรอครับท่านเสรีครับ
โอ้นี่นิดเดียวนะยังไม่ได้พูดเลยบนชั้น14มีอะไรบ้าง ถ้าผมพูดชั้น14มีอะไรบ้างนะเผลอๆหนึ่งจะรอดเผลอๆจะติดคุกกันหมด
แต่คนที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
จะเอาแบบไหน จะเอาแบบไหน ใช่ไหม นะถ้าพูดไปในทางลบโอติดคุกเลยตั้งแต่รัฐมนตรียุติธรรมมาหมดนะครับ นะเพราะพวกนี้เหลิงกันทั้งนั้น นะโอ้พันตำรวจเอกไม่เห็น หัวพลตำรวจเอกแล้วนะครับกูเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ฉะนั้น มี
ร่วมรัฐบาลพลตำรวจเอกก็ไม่มีความหมาย นะ
ข้อมูลเก็บไว้ในลิ้นชักพร้อมจะออกมาตรวจสอบแน่ๆ
แล้วป้อมมีอะไรไหม